มีคนขอมาก็จัดให้ครับผม อยากทำหมูผัดซอสกันทำยังไงดี เด็กๆชอบทานที่บ้านกันมาก จัดไปครับ แจกสูตรแบบไม่มีกั๊กครับผม อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำมันให้ร้อนครับ กระทะเหล็กนะครับ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อนเลยทำแบบนี้ให้เคยชินนะครับ แล้วเอาน้ำมันขึ้นมาเท่ากับพอดีวัตถุดิบที่เราจะใช้ ผมเลือกใช้เป็นหมูนะครับ เป็นหมูชิ้นนะครับ หรือหมูหมักของผมนี่เอง 200 กรัมครับ 200 กรัมนี่ก็เยอะอยู่นะ ถ้าแบ่งเป็นคนทานจริงๆ นี่น่าจะได้ประมาณ 4 คนเลยนะครับ เปิดไฟแรงนิดนึงก็ได้ หรือจะใช้ไฟอ่อนค่อยๆผัดไปก็ได้ แล้วแต่สไตล์ตัวเราแล้วแต่ครัวเรือนของเราเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารอ่ะ มันไม่สามารถจะผัดช้าๆใจเย็นๆได้นะครับ เพราะว่าลูกค้ารอทานอาหารอยู่ครับ อันนี้ผมทำทานเองนะครับทำอัดวิดีโอแจกสูตรนะครับ ผมจะใช้เนื้อหมูทั้งหมด 200 กรัมนะครับ ผมจะใส่คะน้าครับ ประมาณ 50 กรัม ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่แครอทตามใจชอบเลย จริงๆใส่กระเทียมนะครับ แต่ผมลืมนะครับ ขอโทษนะครับ ผมมาใส่ที่หลังละกัน แล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศครับ 1 2 3 4ทำเป็นรูปตัว M ไปเลยนะครับ พอดีเมียผมชื่อใหม่นะครับ M ซอสพริกครับตัว M ครับ วิธีการปรุงครับ เบาไฟแก๊สก่อนเลย ซอสปรุงรสครับ1 หยอก 2 หยอกครับ น้ำตาลทรายแดงครับ 2 ช้อนชาครับทำไมผมถึงใส่หวานเพราะอะไรไหมหมูผัดซอสรสชาติจะออกไปทางหวานนะครับ ผงชูรสครับใส่แค่ครึ่งช้อนชา หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับผงรสดีหมูครับใส่แค่ครึ่งช้อนชา หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต่อมาครับเป็นน้ำมันหอยนะ เราต้องการให้มันเข้มข้นแล้วก็ตัวน้ำซอสมันติดอยู่กับตัวเนื้อหมูและใบผักนะครับ และผมก็จะเติมน้ำเปล่านะครับ ประมาณ 50 ml ลองกะกะกันดูนะ สุดท้ายเราต้องมาลองชิมครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยขาดตกบกพร่องรสชาติตรงไหนในสไตล์เรา นี่ครับ ผัดไฟแรงครับ ใครไฟแรงแบบผมได้ก็ไฟแรงได้ ถ้าใครไฟแรงไม่ได้ก็ไฟอ่อนๆ แล้วค่อยๆผัดให้ตัวน้ำซอสทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ หมูผัดซอสครับ